ก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้ครับเริ่มต้นว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้การฟอร์มครม.ของคุณแพทองธารเนี่ยมันมีปัญหาแล้วสุดท้ายส่อเข้าว่าจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะ จุดเริ่มต้นสำคัญที่อดจะพูดถึงไม่ได้ครับก็คือเรื่องบรรทัดฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญครับได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ จากกรณีคำพิพากษาคดีของคุณเศรษฐาทวีสินที่ถูกสอยออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้พูดถึงหลักเกณฑ์นะครับคุณธรรมธรรมาภิบาลนะครับมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และต้องไม่ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ที่วางเอาขึ้นมานะครับ นะเพราะฉะนั้นครับนะฮะมันกลายเป็นประเด็นที่กูรูหรือนักสังเกตการณ์ทางการเมืองเนี่ย ฟันธงตั้งแต่ต้นครับตั้งแต่มีคำวินิจฉัยออกมา บอกว่าอย่างนี้มันจะส่งผลไปถึงเรื่องของการฟอร์มคณะรัฐบาลนะครับของคุณแพทองธารอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไปดูนักการเมืองไปดูสสนะครับหรือแม้แต่ระดับรัฐมนตรีนะครับ มีจำนวนไม่น้อยเลยครับที่อยู่ในกลุ่มหลังลายคำว่าหลังลายในที่นี้หมายถึงว่ามีประวัติมีเรื่องราวต่างๆนะครับหนักบ้าง เยอะบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่กรณีครับ นะฮะประวัติที่ว่าเนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องการทำตัวกลางก็มีครับ เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งก็มีครับเรื่องของการข่มขู่ก็มีครับ เรื่องของการลงไม้ลงมือกับผู้หญิงก็มีครับนะฮะ รวมไปจนกระทั่งถึงการร้องเรียนเรื่องพฤติการพฤติกรรมเรื่องการศึกษาเรื่องวุฒิการศึกษานะครับนะฮะ มีเรื่อง ไปถึงชั้นลงชั้นศาลกันก็เยอะครับนะฮะแล้วพอไปถึงชั้นลงชั้นศาลเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องคำพิพากษาหรือแม้แต่ยกฟ้องครับ ก็อาจจะอยู่ในข่ายที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ครับตามมาตรฐานที่ทางศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้วางเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่นับนะครับคนที่ต้องคำพิพากษาจากศาลครับถึงโทษจำคุกเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศครับอันนี้ไม่ได้ไปต่อแน่นอนครับ เพราะว่าเรื่องคดีอาญาอาจจะมีขอบข่ายอำนาจศาลครับว่าอยู่ภายในประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นครับ แต่ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมไม่มีเขตแดนขวางกั้นครับทำที่ไหนก็ผิดเหมือนกันนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราได้เห็นแกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาพูดตั้งแต่ต้นนะครับ บอกว่าเรื่องของการคัดเลือก การตรวจคุณสมบัติรัฐมนตรีครั้งนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเยอะนะฮะใช้เวลาตรวจสอบจากเดิมใน3วัน แต่ครั้งนี้อาจจะเป็น 2-3 สัปดาห์บางคนบอกว่าอาจจะเป็นเดือนด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกครับจะพบว่ามีการส่งรายชื่อรัฐมนตรีนะครับ เพื่อให้มีการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยมากกว่าโควต้าที่ได้รับครับ เอาไปเผื่อไว้ครับเอาไปสำรองไว้นะฮะอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับเรื่องข้ออ้างที่เป็นเหตุผลครับที่นายกรัฐมนตรีป้ายแดงครับคุณแพทองธาร ชินวัตรเนี่ยได้พูดเอาไว้เมื่อวานนี้ บอกว่าให้รอหน่อยนะฮะให้รอหน่อย เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนดำเนินการครับ นี่เป็นการตอบคำถามสื่อนะครับหลังจากที่ถูกถามเรื่องประเด็นที่พรรคพลังประชารัฐนะครับทั้งตั้งโต๊ะแถลงทั้งมีหนังสือนะครับทวงนะฮะทวงถามเรื่องเอกสารกรอกประวัติสำหรับรัฐมนตรีครับ กรณีของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งเป็นน้องชายของบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ได้รับครับ ขณะที่ในมุมของคอการเมืองโดยทั่วไปเนี่ยนะครับต่างรับรู้รับทราบกันโดยทั่วหน้าครับอย่างนี้ไม่มีอะไรอย่างอื่นครับนอกจากโดนเทไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าแกนนำหรือนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยยังไม่กล้าที่จะอธิบายยังไม่กล้าที่จะพูดตรงๆสาเหตุสำคัญมันมีหลายเรื่องครับ แต่ประเด็นหนึ่งเนี่ยที่มองข้ามไปไม่ได้ละเลยไปไม่ได้เลยก็คือในเชิงข้อกฎหมายครับ ถึงแม้ว่าจะมีการอ้างนะครับมีการประสานเสียงเมื่อวานนี้บอกว่าอำนาจในการที่จะเคาะใครมาเป็นรัฐมนตรี อยู่กับนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนเดียวครับมีอำนาจเต็มนะครับ นะฮะแต่ว่าในเชิงข้อกฎหมาย ในเชิงเรื่องของความเหมาะสม ในเชิงของเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะฮะอันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง และที่สำคัญเนี่ยมันดูจะย้อนแย้งไม่สอดคล้องกับความเห็นของคนระดับที่เป็นกรรมการการเลือกตั้งครับ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับ ที่มีการโพสต์ข้อความวันก่อน อาจารย์พูดถึงพรบพรรคการเมืองครับหยิบยกมาตรา 15 วงเล็บ 13 นะครับ บอกว่าข้อบังคับของทุกพรรคการเมืองต้องมีรายละเอียดนะครับ หลักเกณฑ์การเสนอชื่อบุคคลไปมีตำแหน่งทางการเมืองครับ ต้องผ่านการมีส่วนร่วมนะครับของสมาชิกพรรคมีส่วนร่วมในการคัดเลือกอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ครับอาจารย์ยังได้มีการยกถึงข้อบังคับ นะครับข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐข้อที่ 92 ขึ้นมานะครับ บอกว่ามีการกำหนด วิธีการเสนอชื่อบุคคลเพื่อไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมีการประกาศให้สมาชิกได้รับทราบโดยทั่วไป และต้องเสนอชื่อต่อกรรมการบริหารพรรคเพื่อพิจารณาคัดเลือกครับ ในมุมของอาจารย์สมชัยบอกว่าการที่มีมติกรรมการบริหารพรรครับรองรายชื่อ 4 คนที่เสนอไปครั้งแรกครับ อาจารย์บอกว่านี่เป็น สิ่งเป็นมติที่ชอบธรรมและถูกต้องตามกฎหมายครับ ถ้าหากทางเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลไม่เห็นด้วยก็ต้องตีกลับมานะครับเพื่อให้กรรมการบริหารพรรคเลือกคนเข้าไปใหม่ครับ นะนี่คือในมุมมองของคนที่เป็นอดีตกกตนะครับนะฮะซึ่งแน่นอนคนที่เป็นอดีตกกตนั้นต้องมีความรู้ความเข้าใจและก็ต้องศึกษาตัวบทกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้อง อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้วต้องมีมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องที่ไปสอดคล้องกับความเชื่อของบางส่วนนะครับที่คิดว่าถ้าออกมาในรูปนี้ อาจจะได้เห็นสสพรรคพลังประชารัฐหรืออาจจะได้เห็นนักร้องเรียนนักหลายครับหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นหัวเชื้อในการที่จะนำไปขยายผลต่อครับ อาจจะไปร้องบรรดาองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เกิดความกระจ่างเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนั้นครับแน่นอนมันจะมีผลกระทบไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีครับอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเพราะว่านายกเป็นคนเคาะเลือกรัฐมนตรีไงครับ นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะถูกมองว่าการตัดสินใจอย่างนี้เท่ากับเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้เกิดสสกลุ่มงูเห่าเกิดขึ้นครับ แหกมติพรรคไม่สนใจมติของกรรมการบริหารพรรคนะฮะจะกระทบต่อระบบพรรคการเมืองอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาแล้วปรากฏว่านำไปสู่ความวุ่นวายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีผลต่อความเป็นเอกภาพของทั้งรัฐบาลโดยรวมและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ นะฮะ นอกจากนี้ครับ สิ่งสำคัญที่มีการหยิบยกขึ้นมาหลายคนเป็นห่วงก็คือว่าการที่จะดึงพรรคการเมืองมาไม่ดึงมาทั้งพรรคครับดึงมาแบบครึ่งครึ่งกลางๆเศษเศษเสี้ยวๆมาร่วมรัฐบาล อย่างนี้นะครับ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดูจะไม่สวยสักเท่าไหร่ครับ และก็จะสุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพของทางรัฐบาลด้วยครับ ประเด็นนี้แหละเป็นประเด็นที่คุณสรวงศ์เทียนทองครับเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็เจอคำถามนำร่องไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ มติของกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับชัดเจนว่าไม่เอาพรรคพลังประชารัฐเข้าร่วมรัฐบาลด้วย แต่กลับจะเชื้อเชิญนะครับสสในกลุ่มของร้อยธรรมนัส มาร่วมรัฐบาลแล้วก็จะจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีให้ครับ นะฮะ ซึ่งแน่นอนที่สุดครับนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยนะครับนะฮะ คราวนี้นะฮะสิ่งที่มันเป็นที่น่าสนใจทั้งหลายทั้งปวงก็คือว่าสิ่งที่คุณสรวงศ์ตอบคำถามสื่อเมื่อวานนี้ครับบอกว่าถ้ามีคนไปร้องเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายครับที่จะต้องรับมือ นะฮะแล้วก็วิงวอนนะครับขอความร่วมมือจากบรรดานักร้องทั้งหลายบอกว่าขอเวลารัฐบาลทำงานก่อนนะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนในเรื่องนี้ครับแต่ว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือไม่เขาจะยอมให้เวลาหรือเปล่านั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะฮะขณะเดียวกันครับถ้าไปดูรายชื่อที่ส่งไปในนามของกลุ่มนะครับ ก็ชัดเจนครับไม่มีชื่อของร้อยธรรมนัสอยู่ในรายชื่อรัฐมนตรีด้วยนะครับ นั่นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของท่านร้อยธรรมนัสนั้นก็เคยมีเรื่องราวนะครับมีข่าวเรื่องคดีอาญาที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ แล้วก็ศาลก็มีคำพิพากษาออกมาด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับ ในรายชื่อที่ส่งไปในนามของพรรคพลังประชารัฐ4คน ปรากฏว่าไม่มีชื่อของคุณสันติพร้อมพัฒน์อยู่ในรายชื่อของคนที่จะได้เป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับ ตัวของคุณสันติเองก็ปฏิเสธไม่ได้ครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวครับเรื่องถูกลบชื่อนะครับเรื่องของมีคนไปสอบข้อสอบแทนนะครับระหว่างที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ จนกระทั่งพรรคประชาธิปัตย์เคยนำหลักฐานมาโชว์กลางสภามาแล้วครับ แต่เจ้าตัวก็คือคุณสันตินั่นท่านก็ออกมาปฏิเสธครับยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับว่าไม่มีเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นครับนะฮะ อันนี้แหละมันเป็นเรื่องส่วนหนึ่งครับที่ถูกมองว่ามันจะนำมาสู่ประเด็นที่มีคำถามและอาจจะนำไปสู่ความยุ่งยากตามมาก็ได้ เมื่อไม่เอาพรรคพลังประชารัฐทั้งพรรคแต่ไปเอาสสกลุ่มร้อยธรรมนัส แล้วก็จะมีการส่งเทียบเชิญไปยังพรรคประชาธิปัตย์ครับ ให้มาเข้าร่วมรัฐบาลครับ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยความจริงก็ทำหน้าเหวอมานานนะครับคือจะเชิญก็ไม่เชิญสักทีครับ สุดท้ายเนี่ย เมื่อได้รับเชิญท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างกันในพรรคประชาธิปัตย์มันจะเกิดอะไรขึ้นครับคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากขอหยิบยกเอาการโพสต์ข้อความล่าสุดของคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ นี่เป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ แล้วก็เคยอยู่พรรคพลังประชารัฐครับโพสต์ข้อความเมื่อ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเนี่ยฮะ บอกว่าการพิสูจน์คนดีคือการเอาอำนาจใส่มือแล้วลองให้เขาใช้อำนาจดูนะครับ ในโพสต์จะบอกว่าอย่าไปโทษคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนะครับที่เชิญพลังประชารัฐครึ่งซีกครับ เชิญพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมไทยสร้างชาติที่เป็นแกนนำกปปส.เข้าร่วมรัฐบาล เพราะการโยนจุดจุดจุดครับไม่อยากจะพูดนะผมอาจจะดูแรงไปสักนิดหนึ่งให้กับพรรคเหล่านี้ คือการสลายพรรคการเมืองเหล่านี้อย่างเลือดเย็นที่สุดครับ นะฮะงานนี้ถือว่าคุณทักษิณนั้นยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูง และก็ทิ้งไว้เพียงแค่รังร้าง3รังครับ นะฮะ ตัวคุณนิพิษเนี่ยบอกว่าคนที่เคยเป็น FC นะครับของทั้ง3พรรคนี้ก็ต้องทำใจ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย อะไรยัดใส่มือก็อย่าไปเลือกก็แล้วกันนะครับ นี่ในมุมของคุณนิพิษนะครับซึ่งก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่า สิ่งที่ปรากฏในย่าทางการเมืองนั้นหมายถึงอะไร ยังไม่จบเท่านี้ครับกูรูทางการเมืองอีกส่วนหนึ่งนั้นขยายผลเพิ่มเติมก็มีครับ บอกว่านี่เท่ากับเป็นการเอาคืนครับ เอาคืนคนแรกก็คือเอาคืนลุงป้อมครับนะฮะคนที่เคยมีแค้นฝังหุ่นเคยมีหลายเรื่องครับที่ทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นไม่ปลื้มนะฮะการเอาคืนครั้งนี้เนี่ย ทางพรรคพลังประชารัฐโดยบิ๊กป้อมเนี่ยก็ถูกมองว่านี่เป็นความพ่ายแพ้อย่างยับเยินนะครับ ความจริงเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนพยายามที่จะเสนอนะครับเตือนว่าให้ประกาศลาออกจากรัฐบาลจะทำให้ดูเท่มากกว่าที่จะถูกเข้าขับออกครับ อันนี้คือในส่วนของลุงป้อมก็ถูกเอาคืนครับ นอกจากนี้ครับยังรวมไปถึงคุณชวนหลีกภัยครับผู้อาวุโสคนสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งท่านก็มีจุดยืนชัดเจนของท่านมาโดยตลอดครับค้านหัวชนฝาไม่เห็นด้วยกับการที่พรรคประชาธิปัตย์จะไปร่วมรัฐบาลครับเพราะในอดีตเนี่ยต่อสู้กันมาแบบผีไม่เผาเงาไม่เหยียบนะครับ นะฮะ ซึ่งพอมีเทียบเชิญไปถึงพรรคประชาธิปัตย์และแกนนำผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์ยุคปัจจุบันก็ขานรับทันควันครับพร้อมที่จะมีการเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสเลยเนี่ยครับ นะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแฝงอยู่ในทีก็คือว่า อาจจะมีใครบางคนครับที่มีอำนาจตัวจริงเสียงจริงในบางพรรคการเมืองเนี่ยครับนะฮะกำลังมองดูผลงานนี้ด้วยความสะใจนะครับ นะฮะ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังมีหลายคนแนะด้วยนะครับทั้งสองท่านครับ เรื่องต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากฟอร์มคณะรัฐบาลนะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องติดตามกันดูมันคงไม่ราบเรียบอย่างที่หลายคนเนี่ยคาดคิดเอาไว้หรือแกนนำพรรคคาดคิดเอาไว้ แต่ยังแนะให้จับตาดู หลังจากฟอร์มรัฐบาลเสร็จสรรพเรียบร้อยให้ไปดูในห้องประชุมสภาด้วยครับ เขาจะมีการจัดจะมีการวางป้ายชื่อของพรรคหรือกลุ่มนี้อย่างไงครับ จะอยู่ติดกันหรืออยู่รวมกันหรือจะนั่งอยู่ยังไงครับอย่างกรณีของพรรคพลังประชารัฐนะครับถ้าบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ไปเข้าทางครับคือไปขับออก จากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเสียก่อนนะครับจะนั่งกันอยู่ตรงไหนครับนั่งที่เดียวกันหรือว่าแยกมุมออกไป แล้วพรรคประชาธิปัตย์ โดดเดี่ยวผู้น่ารักคุณชวนหลีกภัยเนี่ยจะนั่งอยู่ตรงไหนครับ และจะนั่งอยู่ในสภาพแบบไหนครับ นี่คือสิ่งที่เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอแต่เราจะได้เจอครับอารมณ์ความรู้สึกและนัยยะทางการเมืองซึ่งจะสะท้อนผ่านทางภาพที่เราจะได้เห็นนั้นลึกซึ้งเกินกว่าที่จะบรรยายครับแต่เราจะได้เจอครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ